สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายน เพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์เนี่ย จะมีดวงชะตาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ ถ้าใครสะดวกขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กำลังใจด้วยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเรื่องแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือเรื่องของการเงินเนาะ ในเดือนนี้การเงินจะเป็นยังไงบ้างค่ะ โอเค อ่า จากตรงนี้ค่ะ ระวังจะต้องเสียเงินเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพที่เราว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการต้องไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาล หรือการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะ ถึงมันจะไม่ได้ร้ายแรงมากเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นการเสียเงินค่ะ ส่วนเงินที่เรารออะไรที่เรารออยู่อ่ะ อ่า มีการตกลงกันหรือมีหลักฐานชัดเจนว่าจะได้ แต่ยังไม่ได้จับเงิน เงินยังไม่ถึงมือ แค่กำลังจะได้เท่านั้นเองนะคะ อืม อ่า แต่สุดท้ายถามว่าได้ไหมได้นะคะ ได้แหละ เงินที่เรารออยู่อะไรอย่างเงี้ย ระวังความขัดแย้งเรื่องการเงิน ซึ่งเป็นเงินก้อนเล็กๆน้อยๆด้วยนะ แต่เป็นการขัดแย้งหรือมัน มัน มันอาจจะเกิดจากความเชื่อใจหรือการรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ โอเค ต่อมาเราขอพูดเรื่องการงานเลยเนาะ มาดูกันค่ะว่าชาวราศีธนู โอ้ย ขอโทษค่ะ อ่า มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกันนะ จะมีการงานเป็นยังไงบ้าง โทษที โทษที โอเค ว้าว อ่า จากตรงนี้ค่ะ ความมั่นคง การเลื่อนตำแหน่ง การ ถ้าเป็นธุรกิจก็มั่นคงมากขึ้น มีข่าวดีเข้ามา เรื่องที่เรากลัวหรือคิดมากอะค่ะ อย่าเพิ่งไปกลัวมันค่ะ เป้าหมาย เป้าหมายเราชัดเจนไปก่อน ลองลงมือทำก่อน อย่าเพิ่งไปกลัว อย่าเพิ่งคิดมาก จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เรามองว่าจะเจอกัลยาณมิตร เจอคนที่ดี เขาอาจจะไม่ใช่ โอ้โห แสนดีช่วยไม่หวังอะไรเลย อาจจะหวังบ้างแหละค่ะ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนต่างๆ แต่ว่าอย่างน้อยอะ เราว่านะตรงนี้เป็นโอกาสดีเป็นเรื่องดีๆที่จะทำให้เราสามารถขยับระดับขึ้นไปได้อะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเจริญก้าวหน้า ช่องการทำ การทำเงินอะไรต่างๆอะค่ะ นะ เป็นโอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวราศีกันอย่าลืมนะ ถ้าได้รู้จักกับใคร เป็นผู้ใหญ่ เป็นนักธุรกิจ เป็นอะไรก็ตามอะค่ะ เขาจะเอาโอกาสดีๆมาให้ แต่นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องเอื้อประโยชน์บางอย่างให้เขาด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันเนาะ ถือว่าออกมาดีเลยค่ะ ถ้าใครทำงานประจำเราก็มองว่า อ่า ตัวเจ้านายหรือตัวผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ย เขาจะมองเห็นเล็งเห็นผลงานนะ ออกมาดีเลยแหละ อืม โอเค ต่อมาค่ะ เราขอมาดูเรื่องความรักขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนมีคู่รอแป๊บเดียวนะ อืม เรื่องความรักสำหรับคนที่โสด โอเค คุณอาจจะเจอความรักที่กับคนที่อยู่ไกลอะค่ะ มันเป็นความรักทางไกลอะ หรือคนที่คุณคุยคุยอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ไกล ซึ่งถามว่าออกมาโอเคไหม ออกมาดีค่ะ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้ากว่าที่เป็นอยู่เลยนะ สำหรับคนที่มีคนที่เล็งๆหรือคุยคุยอยู่เนี่ย มันก็ไปได้ดีอะ แต่มันไม่ได้คืบหน้ากว่าที่เป็นอยู่เลย สำหรับใครที่โสดเลย สนิทเลยเนี่ย อารออีกสักพักนึงค่ะ รออีกสักหน่อย มันยังไม่มีอะไรคืบหน้าทุกอย่างยังเป็นเหมือนที่ผ่านมา เผลอๆไปเด่นเรื่องอื่นด้วยซ้ำนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาขอดูของคนมีคู่นะ คนมีคู่หรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม ในช่วงนี้อาจจะได้ทำอะไรร่วมกันก็ อ่า เป็นอะไรที่ดีค่ะ การได้ทำอะไรร่วมกันก็จะออกมาเป็นผลดีเนาะ ก็มีข่าวดีเรื่องการเงินด้วยกันด้วย แต่ว่าให้ระวังความ friendly ให้ระวังความใจดีของคู่ครองของคุณไว้นิดนึง มันจะทำให้มีคนอยากเข้าหาแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่บอกคุณด้วย อืม ปิดบังเรื่องบางอย่างเล็กๆน้อยๆไม่กล้าบอกกลัวจะทะเลาะกัน ทางที่ดีคุยไปตรงๆนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่บอกอะไรเขาแล้วก็ ปิดบังอะไรเขาแล้วก็ขอบอกไว้ว่าจริงๆเขารู้แล้วค่ะ เขาแค่ยังไม่พูดเฉยๆนะคะ โอเค อันนี้ก็คือสำหรับคนมีคู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูว่า เรื่องที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์เป็นพิเศษ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกจะเตือนคุณเป็นพิเศษไหมนะคะ โอเค อืม อ่ะ เรื่องที่ต้องระวังเนาะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องสุขภาพค่ะ อืม เรามองว่าความเครียดอาจจะนำพามาซึ่งอาการป่วยที่มัน มันทำให้เราต้องหยุดพักเลยแหละ อืม ไม่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อชีวิตเปลี่ยนนะ แต่หมายความว่าเราอาจจะต้องหยุดพักสักระยะเลย ทำให้เราจะพลาดโอกาสดีๆบางอย่างค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือความไม่กระตือรือร้นของคุณจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆเหมือนกัน อย่ามัวแต่คิดเยอะคิดมาก ถ้ามันมีโอกาสรีบลงมือทำก่อนนะ โอเค แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินออกมาอยากจะเปลี่ยนแปลงยังไม่ใช่จังหวะดีค่ะ ต้องรอไปก่อนเนาะ อืม เอ่อ ณ ตรงนี้จริงๆไพ่สายเรื่องการทำบุญ มันไม่เชิงว่าเป็นการทำบุญคือ หนึ่ง ทำบุญที่วัดเนาะ สอง ก็คือสวดมนต์ทำสมาธิเองที่บ้านอย่าลืมแผ่เมตตาเท่านั้นเองค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก ถ้าทำตรงเนี้ยจะช่วยให้หลายๆอย่างราบรื่นขึ้น ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย เลือกบทสวดมนต์บทที่ชอบได้เลย บทไหนก็ได้ อย่าลืมแผ่เมตตาแค่นั้นเอง ทำเองง่ายๆที่บ้านเลย ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพภาพรวมของเพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์เนาะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่วันดีๆในทุกๆวันเลยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย